แบบอยากขยายแบบว่าเลี้ยงหน่อยมันบ่ทันการครับอืม
อ๋อครับผมแล้วก็ขยายเลยนะครับก็โอ้โหรอบนี้ว่าเลี้ยงง่ายเลยจังเพิ่มมันวะครับ
ครับผม ครับผมมันเลี้ยงง่ายสร้างเพิ่มครับ
อ๋อ นี่ครับปกติอาหารไหนเอียงนะครับผม
ให้อาหารหมูครับ ครับ
เจาะเลยครับเนี่ยเจาะระบบน้ำครับนี่ใส่ถังนี้แล้วก็ตั้งไว้ต่ำๆครับ
ครับผม
ทำไมถึงตั้งไว้ต่ำมาเปิดดูบอครับผม
เป็ดครับ
เมื่อก่อนเลี้ยงเป็ดนะครับผม
ครับเมื่อก่อนให้อาหารสี่เวลา
ให้อาหาร4 เวลา
สี่เวลาครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เวลาเดียว
เหลือเวลาเดียวแล้วตอนนี้คือเป็ดกับหนูตอนเลี้ยงตอนนั้นตอนเปรียบเทียบกันรู้สึกยังไงบ้างครับคือเป็ดโอเคครับมีอะไรจะมาฝากถึงคนที่ดูคลิปอยู่ไหมครับผม
ครับผม ก็ฝากนะครับสำหรับท่านที่คิดจะลงทุนนะครับลองดูนะครับเล็กๆน้อยๆครับ5คู่ 10คู่ลองดูนะครับลองดูได้
ครับ ครับผม ครับสามารถ
ผม
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดสระแก้วแล้วครับ ที่นี่ผมก็มาเป็นรอบที่2ครับรอบแรกก็คือลูกฟาร์มที่นี่ก็คือ สั่งหนูนะครับมาก่อนรอบนึงนะครับ15ตัวนะครับ15ตัวเป็นชุดทดลองเลี้ยงนะครับพอเลี้ยงได้สักพักเขาก็รู้สึกมั่นใจนะครับรู้สึกมั่นใจก็สั่งเพิ่มนะครับอีก60ชุดนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งครับช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างหนาวนะครับอากาศค่อนข้างหนาวครับวันนี้นะครับเข้ามาส่งก็เมื่อเช้าก็ทำบ่อยังไม่เสร็จช่วยกันทำบ่อเล็กๆน้อยๆนะครับก็ตรงนี้นะครับพื้นที่เก่านะครับน้องเขาเลี้ยงเป็ดบาบารี่นะครับแต่ตอนนี้ก็คือเลิกเลี้ยงไปแล้วครับเพราะว่าพิษโควิดนะครับเดี๋ยวยังไงไปคุยกับเจ้าของฟาร์มว่าสาเหตุอะไรทำไมถึงเลิกเลี้ยงแล้วคิดยังไงถึงมาเลี้ยงหนูนะครับเนาะตรงนี้ก็เป็นโรงเรือนขนาดใหญ่มากครับก็นี่ครับยังทำขยายยังไม่เสร็จครับ เนาะ เดี๋ยวผมแนะนำรู้จักเจ้าของฟาร์มนะครับ เข้ามาแล้วครับเดี๋ยวผมหาเจ้าของฟาร์มก่อนเดี๋ยวนี้เจ้าของฟาร์มเดินไปไหนสีเหลืองๆเนี่ยวันนี้ครับสวัสดีครับเจ้าของฟาร์ม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
จ้าก่อนนะลูก
ชื่ออะไรครับผมชื่ออะไร <laughs> หนีเลยมาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ผมสำราญครับ
ชื่อน้องสำราญครับ
ครับผม
ชีเว่าไทยเว่าลาวครับผม
เรา เล่าก็ได้ครับ
อ๋อลาวอะไร
ครับผม
ลาวหรือไทยแล้วแต่เอาลาว
เล่าครับผม ครับผม
แล้วแต่สะดวกขออยากสอบถามครับอยู่นี่อยู่ที่ไหนครับผมอยู่ไหนครับเนี่ย
ครับผม อยู่
หมู่บ้านไหนครับผม
หมู่ 14
หมู่ 14ตำบลบ้านแก้ง
ตำบลมันแก้ง อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดสระแก้วครับ
จังหวัดสระแก้วนะครับก็ครั้งนี้นะครับกับประเดมาเป็นครั้งแรกเนาะเป็นครั้งที่2แล้วรอบแรกก็มาส่งหนูก่อนนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
ชุดทดลองเลี้ยง15ตัวนะครับ
ครับ
รอบก่อนมานี่ก็มีเลี้ยงเป็ด
ครับผม
ฟังหมดเนาะครับเนาะ
ครับผม
บัดนี้คิดจังไหนครับจัง มาลงชุดใหญ่เพิ่มเติมแล้วก็ยกเลิกเลี้ยงเป็ดครับเอาเริ่มต้นว่าเป็นหยังคือ
เป็ดก็เหลืออยู่แต่ว่าเหลือน้อยอยู่ครับ
บ่เลี้ยงเป็ดก่อน เหลือเป็นบ่ครับแต่ก่อนเป็ดอีบักหลายนึงครับ
ครับผม ครับผม
โอเคขายเบิดหรือจังไหนครับ
ก็เอาไว้ให้มันหน่อยหนึ่งครับ
เอาไว้น้ำน้อยนึงนะครับสาเหตุที่ขายออกเบิดเอ้ยเหลือน้อยนึงนะคือจังไหนครับตอนนั้นช่วงโควิดเข้ามาหรือจังไหนครับ
ครับผม หนูมันง่ายกว่าครับ
อ๋อ
<laughs>
คือคิดว่าหนูมันง่ายกว่าคือทดลองเลี้ยงก็คือตอนแรกทดลองเลี้ยงเป็ดก่อนเนาะแล้วก็เลี้ยงหนูไปพร้อมกัน
ครับผม ครับ ครับ
บัดนี้พ่อสั่งน้ำหนักลงแล้วเอ๊ะหนูมันรู้สึกว่ามันง่ายกว่าวะครับ
ครับผม หนูมันง่ายกว่าครับ
แต่ราคาหนูบ่ดีซ้ำเป็ดได้ครับเป็ดราคาดีกว่าเด้
<chuckles>
<laughs> โอเคบัดนี้ขออยากสอบถามเพิ่มเติมคิดจังไดจังลงหนูเพิ่มขนาดนี้ครับผม
ครับผม ก็ แบบอยากขยายแบบว่าเลี้ยงน้อยมันบ่ทันการครับ
อ๋อครับผมแล้วก็ขยายเลยนะครับก็โอ้โหรอบนี้แม่ก็สั่งเพิ่มเป็น60ชุดถือว่าเยอะมากๆครับถือว่าเยอะถือว่าใช้ได้แต่ว่าโรงเรือนนี่ก็ยังสิขยายได้อีกไกลเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมก็ว่าจะเอาให้เต็มอยู่ครับ
โรงเรือนนี่ก็คือ โรงเรือนนี่ประมาณจักตารางเมตรครับนี่ครับกว้างคูณยาวเท่าไหร่
24 คูณ 16ครับ
24 คูณ 16ครับนี่ครับโรงเรือนครับอันนี้ก็ประมาณเศษ1/4ครับที่ลงบอนี่ครับไว้
ครับผม ครับ
40บ่อเนาะ
ครับ
40กว่าบ่อครับแล้วก็เหลือฝั่งนี้
50บ่อมันกำลังอันนี้50บ่อครับ
ครับ50บ่อแล้วนั่นเนี่ย
ครับผม
ครับลงไว้50บ่อเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ฝั่งนี้ท่านได้ลง แล้วก็
ครับข้างๆจะให้เป็นบ่อขุนครับข้าง
ครับข้างๆเห็ดเป็นบ่อขุน
ครับข้างๆคนนี้ให้เป็นบ่อขุนครับ
ครับ แล้วฝั่งนี้ก็ยังเหลืออีกบ้านครับเนี่ย
กำลังจะลงอีกอยู่ครับ
นี่ครับฝั่งนี้แบบอีกเต็มครับคือเยอะใหญ่มากลงได้ผมว่าน่าจะประมาณเกือบ 150บ่อมั้งเนี่ยแม่นบ่อฝั่งนี้50ว่าเกือบ150บ่อได้อยู่ครับผม
ครับ อันนี้มัน มานี่
แม่นครับตีมันเกือบ100เกือบ200ไป
ครับก็ว่าเอาให้เต็มพื้นที่อะครับผม
คันลงจริงๆจังๆเนาะ นะครับเต็มพื้นที่เกือบ200บ่อถือว่าเป็นขนาดใหญ่มากๆครับผม
ครับ
โอเคบัดนี้ขออยากสอบถามเพิ่มเติมหนูที่มาเลี้ยงรอบก่อนนั่นเนี่ยครับเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ก็คือรู้สึกว่าเลี้ยงง่ายเลยจังเพิ่มมันวะครับ
ครับผมมันเลี้ยงง่ายสร้างเพิ่มครับ
อ๋อ นี่ครับปกติอาหารไหนเอียงนะครับผม
ให้อาหารหมูกับข้าวโพดแล้วก็ข้าวเปลือกครับ
อ๋อครับผมนี่อันนี้ระบบน้ำรุ่นเก่านะครับแบบเก่าอันนี้คืออันนี้เป็นบ่อเหลี่ยมเนาะไหนอันนี้ก็มีลูกอยู่นะครับอยู่ในนี่เห็นบ่
อยู่ในอิฐ
อยู่ในอิฐนั่นลูก <laughs> ลูกอยู่ในอิฐครับ <laughs> ว่าท่านเอาออกในลูกนี่ครับมีลูกแล้วครับนี่อันนี้ก็พ่อแยกแล้วครับหนูเดือนนิดๆเนาะพวกนี้เนาะ
ครับผมพวกนี้หนูเดือนครับ
ครับพี่ขออยากสอบตามเพิ่มเติมครับปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่ครับผม
ครับผม รับเหมางานระบบภาพและเสียงครับ
โอ้สุดยอดเลยผมภาพและเสียง
ครับผม ครับผม
ทุกอย่างเลยมาครับเครื่องเสียง
ครับ ครับ
ภาพและเสียงคืออย่างไรครับอย่างเช่นยก
คือเป็นห้องประชุมครับ
อ๋อห้องประชุมสัมมนาแบบโปรเจคเตอร์
ห้องประชุม ครับผม ครับ
ติดต่อในลำโพงในห้องประชุม
ครับผม
อ๋อก็คือรับจ้างทั่วประเทศป่ะครับหรือว่า
ทั่วประเทศครับผมไปทั่วประเทศอยู่แล้วครับ
ทั่วประเทศ อ๋อขอแค่บอกไปได้ทั่วประเทศคันมีคนสนใจอยากจะติดต่อเกี่ยวกับเรื่องงาน
ครับผม
ระบบเครื่องเสียงในห้องประชุมหรือ
ครับผม
home theater เอียงกันตามในบ้านเนาะ
ครับ ครับผม
สามารถติดต่อได้ปะครับ
ต่อได้ตลอดครับยินดีเลยครับ
ครับ ขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
094
094 ครับ
406
406 ครับ
2086 ครับ
2086 นะครับผู้ใดที่สนใจครับเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงต่างๆ
ครับผม
เกี่ยวกับห้องประชุมเนาะ
ครับผม ทางหมวยซุ่มครับ
หรือ home theater ในบ้านอะไรก็ได้ครับเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงไฟเนี่ยก็คือสามารถติดต่อได้
ครับผมครับ ครับผม
เนาะ ครับวันนี้มาดูหนูครับผมมาดูเรื่องหนูครับวันนี้ก็คือมาเบิ่งครับบ่อหนูที่นี่ครับราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยความสูง 40 ความกว้าง 80 เนี่ยราคาเท่าไหร่ที่สระแก้วนี่ครับ
ครับผม 110 บาทครับ
110 บาทอ๋อ
ครับผม
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติเนาะเกณฑ์ทั่วไปคือไม่ถูกเกินไปไม่แพงเกินไป
ครับ ครับ
อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ครับมาเบิ่งระบบน้ำครับวันนี้ครับระบบน้ำตอนนี้ครับนี่ครับนี่อันนี้ระบบน้ำชั่วคราวเนาะ
ครับผม
จริงๆเดี๋ยวมีเวลาเฮ็ดก็คือเฮ็ดเมื่อเช้านี่ละ
<laughs>
เจาะเลยครับเนี่ยเจาะระบบน้ำครับนี่ใส่ถังนี้แล้วก็ตั้งไว้ต่ำๆครับ
ครับผม
ทำไมถึงตั้งไว้ต่ำมาเปิดดูบอครับผมเปิดดูบอนิดนึงครับ นี่โอ้โหตอนนี้เขาของฝนก็คือนี่ครับก็คือใส่จุกน้ำมันสูงเกินไประวังหนูกัดด้วยครับเด้อ เอาโดนมาหาเลยครับเนี่ยได้เองนะ นี่นะครับใส่สูงเกินไปก็เลยต้องใส่บอต่ำแต่ว่าที่ให้อาหารที่ให้น้ำลงมาท่อระบายหรือประมาณ20 เซนเนาะถือว่าใช้ได้
ครับผม
แต่อันนี้สูงเกินไปครับอันนี้มันประมาณเกือบ10
ครับ
เซนมั้งครับเนี่ย นี่ครับ10 15 เซนมั้งครับเนี่ย
ครับผม
นี่ครับ ประมาณเกือบ15 เซนพอนี่กดน้ำมันก็พุ่งไหลเลยต้องเอาน้ำระบบน้ำใส่ต่ำๆนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะปรับปรุงไว้นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
โอเคครับปิดบอได้เลยครับผม บัดนี้มาเบิ่งระบบน้ำทิ้งฝั่งนี้ครับ นี่ครับระบบน้ำทิ้งฝั่งนี้ก็คือน้ำไหลออกมาเนาะบัดนี้พื้นนี่ครับตั้งใจสิลาดพื้นหรือว่าสิปล่อยไว้จังซี่ครับผม
จะเอาหินลงครับ ตั้งใจว่าจะเอาหินลงครับ เพราะว่าหินลงแล้วมันจะลงดินไปเลยครับ
อ๋อตั้งใจ
ถ้าน้ำรั่วออกมาครับ
โอเคเอาหินลงเนาะ
ครับผม
ก็เป็นอะไรที่ดีมากครับเราลดต้นทุนเนาะหลายๆคนก็คืออยากให้มันสะอาดก็คือลาดพื้นเบิดแต่ว่าปัญหาคือถ่ายระบบน้ำแบบนี้น้ำก็สิไหลออกมาเนาะ
ครับ น้ำซึมครับ
พอน้ำซึมออกมาเนี่ยน้ำมันชื้นแต่ตอนนี้ก็คือน้องเขาก็ใส่นี่ครับนี่ครับก็คือ
ชื้นครับ
ท่อน้ำทิ้งเนาะ
ครับ
ทิ้งไปโน่นเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือขนาดเล็กมันจะตันได้แต่เนี่ยคือบ่ได้ติดกาวเนาะถอดได้เนาะ
ทอดได้ครับทุกตัวทอดได้ทุกอันเลยครับ
ถอดได้ทุกอันคือเสียบไว้เฉยๆครับเพื่อให้น้ำมันไหลออกไปทางโน้นไม่ให้มันชื้นเยอะ
ครับ กันเพื่อตัน
เพื่อตันก็ถอดออกได้เนาะ
ครับผม
นี่ครับก็คือเป็นการวางระบบที่ดีครับที่สวยครับนี่ครับ ถือว่าใช้ได้ครับผมนี่ครับลวดเบอร์ที่ถูกต้องครับอันนี้น็อตตัวไอตะปูเบอร์4ลวดเส้นใหญ่ขนาดนี้นะครับก็ถูกต้องแต่ตอนนี้ครับถ้าให้ดีที่สุดจะจบที่สุดก็คือการกัดนะครับ
ครับผม
การกัดจะดีที่สุดครับตอนนี้นะครับ
กัน ครับ
โอเคนี่ครับฝาบอนี่ก็คือตัดฝาบอเป็นฝาบอกลมใหญ่นี่นะครับเนาะนี่ครับฝาบอเป็นฝาใหญ่แต่ว่าฝาใหญ่นี่ก็คือจะมีปัญหาเรื่องการเปิดปิดบ่อยๆก็อาจจะหักได้ แต่นี่ฝาบอขนาด6มิลก็ถือว่าใช้ได้ครับผมความหนาใช้ได้แต่มันจะหนักนิดนึงตอนเปิดนะครับพอเปิดสิหนูเขาจะตกใจหลายครับเปิดทั้งหมด
ครับเดี๋ยว
เปิดหมดเนี่ยจะตกใจเยอะแต่ถ้าเขาตัดพับหรือเครื่องนึงดันออกไปเนี่ยหนูสิเริ่มบ่ค่อยตกใจหลาย
จะตัดพับครับ หรือว่าสไลด์ครับผม ครับ
มาดูนี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูนี่ก่อนครับฟังนี่ฟังนี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นระบบการเลี้ยงตอน1ต่อ2ที่ดีมากๆผมพยายามแนะนำหลายๆฟาร์มแล้วก็ยังมีฟาร์มไหนก็คือเริ่มทำครับตอนนี้น้องเขาทำเรียบร้อยครับนี่มาดูนี่ นี่ครับนี่ครับ อันนี้น้องเขาทำ ที่หลบหนูเนาะเป็นตัวทีนะครับข้างบนบ่ได้ปิดอย่างเนาะเปิดไปโล่งๆแบบนี้ครับบัดนี้กรณีที่หนูเลี้ยง1 ต่อ 2ขึ้นไปครับกรณีที่หนูออกลูกมาก็คือตัวหนึ่งเขาเกิดจะมาอยู่นี่เนาะอยู่กับลูกเขาตัวพอท่านมีลูกกับตัวผู้เขาก็ไปอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าหนูตัวแม่เขาจะมาให้ยังไก่เขาไก่ลูกก็ลดอัตราการเกิดลูกได้สูงแล้วก็เปิดไปข้างบนเนี่ยคือทำให้หนูรู้สึกว่า เขาเชื่องนะครับเขาเชื่องเนาะมันจะดีนะครับอันนี้ก็คือเป็นระบบที่ถูกต้องมากครับ
ครับผม
โอเคนะครับถ้ามีคนสนใจครับอยากจะเลี้ยงหนูอยากมาชมโรงหนูอยู่เนี่ยครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ป่ะครับ
ได้ครับ
ที่นี่อยู่ที่ไหนครับผม
หมู่ 4ตำบลแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับ
หมู่บ้านอย่างหมู่14ซื้อหมู่14เสือหมู่บ้าน
หมู่บ้านเนินแดงครับ
นะ หมู่บ้านเนินแดงหมู่
ครับผม
14 ตำบล
บ้านแก้ง
บ้านแก้ง
อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว
อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับผมใครที่สนใจที่อยู่เขตนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นปราจีน
จังหวัด สระแก้วครับผม ครับ
สระแก้วหรือใกล้อำเภอใกล้เคียง
ครับผม
ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับโรงหนูก็เป็นโรงหนูผมว่าจะเป็นโรงหนูที่ขนาดเกือบใหญ่ที่สุดของสระแก้วแล้วครับที่เห็นนะครับโอเคนะครับถ้ามีคนสนใจอยากมาเยี่ยมชมก็สามารถเข้ามาชมได้ก็สามารถติดต่อได้นะครับเนาะ
ครับ ครับผมติดต่อตลอดครับ
โอเคนะครับขอเบอร์โทรอีกรอบครับผม094ครับ406ครับ
094-406-2086 ครับ
2086นะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
นี่ครับวันนี้มาคุยกับคนเลี้ยงจริงๆคนเลี้ยงคนนี้เห็นไหมครับ
ครับ
คนนั้นคือคนลงทุนมันครับสวัสดีครับชื่อหยังครับผม
ผมธิติกรบุญมีครับชื่อเล่นชื่อบิวครับ
ชื่อ ธิตกรบุญมีชื่อบิวมั้ครับ
ครับ
น้องบิวนี่คอกนั่น15ตัวน้องบิวเป็นคนเลี้ยงป่ะครับ
ครับ
โอเค แล้วบัดนี้รู้สึกยังไงบ้างครับเลี้ยงหนูรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
มันคุ้มดีครับเมื่อก่อนเลี้ยงเป็ดครับ
เมื่อก่อนเลี้ยงเป็ดครับผม
ครับเมื่อก่อนให้อาหารสี่เวลา
ให้อาหาร4 เวลา
สี่เวลาครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เวลาเดียว
เหลือเวลาเดียวแล้วตอนนี้คือเป็ดกับหนูตอนเลี้ยงตอนนั้นตอนเปรียบเทียบกันรู้สึกยังไงบ้างครับคือเป็ดเลี้ยงยากไหมหนูเลี้ยงยากไหมครับลองเปรียบเทียบดูกัน
ครับผม ถามว่าเลี้ยงยากไหมเป็ดคือปัญหาเรื่องกลิ่นมัน รบกวน
อ๋อเลี้ยงไม่ยากหรอกก็ให้อาหารแค่4
แล้ว
ครั้งแต่ว่าปัญหาเรื่องกินมากกว่า
ใช่ครับ ระบบการออกลูกคือเป็ดต้องใช้เวลาฟักไข่1 เดือน
อ๋อ
แต่ลูกหนูออกมาคือ1 เดือนก็คือใช้ได้แล้ว ขายได้แล้วครับ
<laughs> คนละอย่างกันครับแต่เป็ดราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ต้นทุนอาหารของเป็ดกับหนูเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ สูงมากครับเป็ดสูงมากเป็ดต้องกินทั้งวันครับ
กินทั้งวัน
ทั้งวันทั้งวันทั้งคืน
หัวหันกระสอบหนึ่งลูกเท่าไหร่ครับกี่เปอร์เซ็นต์
หนูกระสอบหนึ่ง
ครับ
ค่าอาหารเป็ดเนี่ยประมาณ2,000 บาทต่อวัน
โอ้แล้วหนูล่ะครับ
หนูไม่ถึงร้อย
<laughs> โอเคก็คือจริงๆทุกอย่างทุกอาชีพทำได้หมดอยู่ที่เราชอบแล้วก็ลองทำดูเนาะนะครับมันก็คือเลี้ยงอะไรทำอะไรก็ดีหมดแหละแต่ว่าอันนี้คือลองเปรียบเทียบกันดูแล้วก็
ครับ
ชั่งน้ำหนักดูเอ๊ะเลี้ยงหนูดีกว่านะตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับณตอนนี้นะครับ
โอเคครับแต่จริงๆถ้ามีพื้นที่ก็เลี้ยงได้อยู่แต่ว่าจริงๆคือตรงนี้มันเป็นเขตชุมชนนิดนึงเนาะอาจจะมีกลิ่นครับถ้ามีกลิ่นมันก็จะมีปัญหารบกวนชาวบ้าน
ครับใช่ครับ ครับ
เนาะนะครับแต่ถ้าหนูมันก็ไม่ค่อยมีกลิ่นมันก็โอเคผ่านไปได้นะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับมีอะไรจะมาฝากถึงคนที่ดูคลิปอยู่ไหมครับผม
ก็ฝากนะครับสำหรับท่านที่คิดจะลงทุนนะครับลองดูนะครับเล็กๆน้อยๆครับ5คู่ 10คู่ลองดูนะครับลองดูได้
ครับ ครับผม ครับสามารถมาชมได้ไหมครับ
ผมเริ่มต้นก็10 คู่ครับสามารถเข้ามาชมได้ครับข้างโรงเรียนบ้านเนินดินแดงครับก่อนถึงโรงเรียนนะครับ
โอเคครับขอเบอร์โทรหน่อยครับมีเบอร์โทรไหมเราอะ
เบอร์โทร เบอร์ติดต่อ 095 843
095 ครับ 843 ครับ
5232 ครับ
5232 ติดต่อน้องอะไรครับผม
บิวครับ
น้องบิวนะครับโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ผม
ชื่อมนครับ
เป็น FC มาเที่ยวมาดูหนูใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ครับเป็นคนช่วยงานเขาครับ
เป็นคนช่วยงานปกติได้มาดูหนูมาเลี้ยงหนูไหมครับ
มาบ้างครับ
มาบ้าง
ครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
อ๋อน้องกมินครับ
น้องโกมินครับอยู่มไหนแล้วเนี่ย
ม.4 ครับ
ม.4โอ้เป็นบ่าวแล้วต้นเนี่ยวะ <laughs> อันนี้มาทำอะไรครับวันนี้ครับ
อ๋อก็มาช่วยเขา
มาช่วยงานอ๋อครับผม
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง